คนเราทุกวันนี้กำลังกินอาหารที่แปลกมาก อาหารหลายๆอย่าง มันไม่ใช่อาหาร แต่เราเอามาเป็นส่วนประกอบของอาหารที่เรากินทุกๆวัน อาหารบางอย่างก็เป็นอาหารที่มนุษย์ไม่เคยกินมาก่อน ไม่เคยมีในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ แต่มันเป็นการแปรรูป แปรแล้วแปรอีก แปรซ้ำซาก จนได้สารตัวใหม่ขึ้นมา เรากำลังกินสิ่งที่ร่างกายไม่ต้องการมากขึ้นมากขึ้น นี่คือสิ่งที่น่ากังวลและเป็นห่วงที่สุดในยุคปัจจุบัน มีเหตุผลอะไรที่เราจะต้องกินอาหารเหล่านี้ เหตุผลหลักๆที่เรากินวันนี้คือ เราบอกว่าไม่มีเวลาทำอาหาร ไม่สามารถที่จะหาอาหารที่ดีกว่านี้ได้ นั่นคือเหตุผลที่เรารู้สึกว่าเราจำเป็นต้องกินอาหารเหล่านี้ อาหารเหล่านี้จึงกลายเป็นอาหารที่เรียกว่าอาหารแปรรูปที่ซับซ้อนที่สุด เพราะอะไรเราจึงต้องแปรรูปให้มันซับซ้อนขนาดนั้น เพราะว่าเราวุ่น เราไม่มีเวลา เราถูกออกแบบชีวิตให้ต้องทำงาน เช้าจนเย็น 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 เราถูกออกแบบชีวิตให้ทำงานหนัก จนไม่มีเวลาทำอาหาร ไม่มีเวลาคิดถึงอาหาร เราจะต้องคิดถึงงาน คิดถึงเงิน คิดถึงการสร้างรายได้ ถ้าไม่มีเงิน ไม่มีรายได้ เราจะอยู่ไม่ได้ เราจะเอาอะไรมาซื้ออาหาร เราเอาอะไรมาจ่ายค่าเล่าเรียนลูก เอาอะไรมาจ่ายค่าเช่าบ้าน เอาอะไรมาซื้อนั่นซื้อนี่ ดังนั้นเราจึงต้องทำงานหนัก พอทำงานหนักไม่มีเวลาเราก็ต้องกินแบบเร่งเร่งด่วน ซึ่งในการกินอาหารแบบเร่งด่วนเนี่ย มันก็เลยทำให้มีการแปรรูปอาหารกันมากมาย เพื่อให้มันง่ายเร็วสะดวก เพื่อที่จะได้ความง่ายความเร็วสะดวกเนี่ย เราจึงจำเป็นต้องใส่สิ่งที่ไม่ใช่อาหารเข้าไปในอาหาร เพื่อให้อาหารเหล่านั้นดูน่ากิน มีกลิ่นดีขึ้น มีสีดีขึ้น มีรสชาติดีขึ้น และก็เก็บได้นาน คงรูปได้ดี การทำให้อาหารเป็นสิ่งที่เราคว้ามากินได้ง่ายๆเนี่ย มันมีต้นทุนที่สูงมาก เพราะเราต้องใส่สิ่งที่ไม่ใช่อาหารเข้าไปเยอะมากทีเดียว ยกตัวอย่าง สารกันบูด หรือ วัตถุดิบวัสดุที่ใช้ ในการถนอมอาหารทำให้รักษามันยาวนานขึ้น มันก็มีหลายตัวแต่ที่เรากินมากที่สุดก็คือโซเดียมเบนโซเอตหรือ sorbic acid มีหลายชนิดที่เราใช้ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่อาหาร แต่เราต้องใส่เข้าไปในอาหารเพื่อให้อาหารอยู่ได้นานขึ้น ยกตัวอย่างถ้าเราจะซื้อขนมปังเนี่ยถ้าเราทำขนมปังกินเอง ขนมปัง ท่อนหนึ่ง ถ้าเราทำเองโดยไม่ใส่วัตถุดิบเหล่านี้เข้าไปเลย มันจะอยู่ได้ประมาณ สองสาม วันมันจะขึ้นรา แต่พอใส่ โซเดียมเบนโซเอตหรือ sorbic acid เข้าไปเนี่ย มันก็จะทำให้ขนมปังเหล่านั้นอยู่ได้นานเป็นเดือน ขนมจีน เราชอบกินขนมจีนมาก แต่ขนมจีนเอาไว้นานก็ไม่ได้มันบูดมันเสีย เพื่อที่จะให้มันอยู่ได้นานเขาก็ต้องใส่สารกันบูดเข้าไปพอใส่สารกันบูดเข้าไปขนมจีนก็อยู่ได้เป็น สองสาม อาทิตย์ได้ ซึ่ง ภาครัฐ ก็ออกมารับรองว่า สารกันบูดเหล่านี้ ไม่มีอันตรายต่อชีวิตถ้าไม่กินเกินปริมาณ ที่ กำหนดมาตรฐานไว้ เขากำหนดมาตรฐานไว้ว่าไม่เกินเท่านั้นเท่านี้เปอร์เซ็นต์จุดนั่นจุดนี่เปอร์เซ็นต์ กำหนดไว้ แต่เนื่องจากว่า ถ้ากินปริมาณนั้นมันไม่ได้มีปัญหา แต่ปรากฏว่าอาหารส่วนมากที่เรากินเนี่ยมันเต็มไปด้วยสารกันบูด ดังนั้น ถ้าเรากินขนมปังชิ้นนี้ มี โซเดียมเบนโซเอตอยู่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรต่างๆนี่ก็แล้วแต่ ตัวเลขที่จะใส่เข้าไป ถ้ากินในปริมาณนี้มันไม่มีปัญหาแต่ปรากฏว่าเราไปกินขนมปังกับแยมตัวนี้ไปกินขนมปังกับ อา อาหารตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อีกไปกินกับไส้กรอกไปกินกับนั่นกับนี่ซึ่งสิ่งเหล่านั้นก็จะใส่สารกันบูด ทั้งหมดเลย ทีนี้พอมารวมกันเข้ามันก็กลายเป็น มากเกินมาตรฐาน นี่คือที่มาของ โรคภัยไข้เจ็บมากมายในชีวิตของเราปัจจุบัน เรากำลังกินสิ่งที่ไม่ใช่อาหารมากมาย อันดับแรกก็คือสารกันบูดที่มีในอาหารซึ่งมันสูงมากมันมีอยู่ในแทบทุกอย่าง สิ่งที่สองก็คือสิ่งที่ จะทำให้มัน คงรูปอยู่ตัว ซึ่งบางทีเขาก็เรียกว่า emulsion emulsion มันก็มีหลายตัวที่ใช้ตรงนี้ อย่างสมมุติว่าการที่จะเอาน้ำกับน้ำมันมาผสมกันเนี่ยมันไม่เข้ากัน อย่างการทำน้ำสลัดเนี่ย น้ำสลัดก็คือเอาน้ำมันมะกอกหรือน้ำมันอะไรก็ตาม มาผสมกับนมกับครีมกับน้ำส้มกับอะไรต่างๆเนี่ย เวลาเราผสมกันเข้าเนี่ยมันจะไม่ผสมกัน ถ้าเราทำกินเองเราก็ใส่ขวดเขย่าเขย่าแล้วก็เอามาเทราดกิน มันไม่มีปัญหามันดีมาก แต่ว่าถ้าจะทำขายเนี่ยมันจะแยกตัวมันจะดูไม่สวย เขาก็เลยต้องใส่สาร emulsion เข้าไป เพื่อที่จะทำให้น้ำกับน้ำมันละลายตัวกันได้ แล้วก็อยู่ตัวคงรูป ไม่แยกตัว เพราะหลายๆอย่างเนี่ยของเหลวอาหารเหลวๆหลายๆอย่าง เวลาเราบรรจุขวดทิ้งไว้นานๆนี่มันจะแยกตัว การไม่อยากให้มันแยกตัว เขาก็จะใส่ สาร emulsion หรือสารคงตัวคงรูปทั้งหลายเนี่ยใส่เข้าไป ซึ่งสารเหล่านี้ไม่ใช่อาหาร และมันก็ มีอันตรายถ้าเรากินมากเกินไป แต่กฎหมายก็จะกำหนดว่า ถ้ากินปริมาณนี้ไม่มีปัญหา แต่ปรากฏว่ามันอยู่ในสถานการณ์เดียวกันก็คือ มันอยู่ในอาหารหลายๆอย่าง และเราก็กินอาหารหลายๆอย่างเป็นอาหารสำเร็จรูป ที่ซับซ้อนทั้งหมดเลย สิ่งเหล่านี้ก็เลยทำให้เราต้องกิน สารที่เรียกว่า emulsion เนี่ยเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเยอะมากทุกวันทุกวัน นั่นคือการกินเกินปริมาณที่ได้มาตรฐาน นอกจากนั้นสิ่งที่ไม่ใช่อาหารอีกมากมายที่เรากินก็คือ กลิ่นสังเคราะห์ สีสังเคราะห์ รสชาติสังเคราะห์มันเยอะมาก อย่างสมมุติว่า เรากินน้ำผลไม้ เขาบอกว่าน้ำผลไม้สด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขียนไว้ข้างกล่องเต็มเป๊ะเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ในความเป็นจริงแล้วมันเป็นไปไม่ได้ที่น้ำผลไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะมีรสชาติเหมือนเดิมสีเหมือนเดิมกลิ่นเหมือนเดิมตลอดเวลา แต่สิ่งที่เขาใส่เข้าไปก็คือ มี emulsion เข้าไปด้วย สารที่ทำให้มันคงรูปเติมสีเข้าไป ซึ่งเป็นสีที่ ไม่ใช่สีของผลไม้นั้นๆแต่เป็นสีที่ เติมเข้าไปใหม่ และก็เติมกลิ่น กลิ่น ในอาหารส่วนมากคือกลิ่นสังเคราะห์ บางครั้งเราเดินผ่าน ร้านเบเกอรี่ ร้านอาหาร ฟาสต์ฟู้ดทั้งหลายเนี่ยมันจะได้กลิ่นหอมอบอวนกระจายไปทั่วเลย กลิ่นเหล่านั้นอ่ะไม่ใช่กลิ่นของอาหารมันคือกลิ่นของน้ำหอม ที่สร้างขึ้นมาเพื่อเอาใส่เข้าไปดึงดูดให้คนอยากกิน ฉะนั้นมันจึงมีสีมีกลิ่น ที่ไม่ใช่อาหารเติมเข้าไปเยอะมาก และก็รสชาติ รสชาติ อย่างผงชูรสหรือเครื่องปรุงรสหลายๆอย่างไม่ใช่อาหาร แต่มันไปช่วยเติมให้เกิดรสชาติที่ดีขึ้น สิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่อาหารแต่เราต้องกิน ดังนั้น ในชีวิตจริงของเราเนี่ย เราจึงกินสิ่งที่ไม่ใช่อาหารมากเกินความจำเป็น และ สิ่งเหล่านี้มีมูลค่ามีราคาที่จะต้องจ่าย เราเป็นคนควักเงินจ่าย จ่ายสิ่งที่ไม่ใช่อาหาร เพื่อมากินเป็นอาหาร นี่คือสถานการณ์ในชีวิต ของเรา ในการกินอาหารในวันนี้ อาหารสำเร็จรูปอาหารที่ประกอบมาเสร็จแล้ว จำนวนมาก แทบจะบอกว่าเกือบทั้งหมดเลยเนี่ย จะต้องมีสิ่งที่ไม่ใช่อาหารอยู่ในนั้นเยอะมาก หรือบางอย่างแม้ว่ามันจะมีคุณค่าทางอาหารบ้าง แต่มันถูกแปรรูปมาไม่รู้กี่ขั้นตอน จึงเอามาใช้ มันอาจจะไม่ได้มี ผลกระทบต่อเราจริง แต่ การแปรรูปมากๆเนี่ย ทำให้มัน มีสถานภาพที่เปลี่ยนไป มีคุณลักษณะที่ต่างไป มันอาจจะสร้างปัญหาให้กับสุขภาพเราได้เยอะทีเดียว ยกตัวอย่างน้ำตาล น้ำตาลเนี่ย หลายชนิดมันแปรรูปมาเยอะมาก อย่าง high fructose corn syrup เนี่ย มันแปรรูปจากข้าวโพด เอามาทำเป็นน้ำตาลเนี่ยขั้นตอนมันสูงมาก เยอะมาก หรือบางอย่างที่เขาเรียกว่า maltodextrin อันนี้ก็เป็นสิ่งที่แปรรูปมามากมายหลายขั้นตอน กว่าจะมาเป็นของหวาน ที่ราคาถูกให้เรากิน มันน่ากลัว เพราะมันผ่านกระบวนการมามากมาย ทำให้ ของ ที่เรากินเนี่ย มีมูลค่าที่สูงขึ้น โดยไม่จำเป็น และเป็นของที่ไม่มีความจำเป็นต่อร่างกายเราเลย ถ้าหากว่า เรามองดูที่ฉลากของอาหาร เราก็จะเห็นภาษาที่คนไม่ใช้ เห็นถ้อยคำที่เราไม่เคยเรียกมัน เยอะแยะเต็มไปหมดเลย ฉลากอาหารแปรรูปส่วนมาก มันไม่ใช่อาหารที่มนุษย์เคยกิน เพราะว่าชื่อของมันเป็นชื่อที่เราไม่รู้จัก ชื่อของมัน มันเป็นอีกภาษาหนึ่ง ซึ่งน้อยคนมากที่จะเข้าใจมันได้ เช่นตัวอย่างคำว่า เซลลูโลส มอนโตเดกตริน แคลเซียม สตาเรต ซัคคาริน เอทิลแลคเตต แซนแทนกัม กลูเตน ซอร์บิทอล อีเทนแอซิเตต ซูโครส corn syrup citrus cloud emulsion citric acid ascorbic acid diglyceride vanilla extract yeast extract sorbic acid คำเหล่านี้เราจะเห็นอยู่ในฉลากของอาหารเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ยิ่งอาหารที่ผ่านกระบวนการแปรรูปที่ซับซ้อนมากเท่าไหร่ ยิ่งมีชื่อที่ไม่เข้าใจมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ นี่คือสิ่งที่เรากินและเราจ่ายเงินเพื่อมันโดยไม่จำเป็นเลย ดังนั้น อาหารที่เรากินในวันนี้จึงเป็นอาหารที่มนุษย์ไม่เคยกินมาก่อนในประวัติศาสตร์ วันนี้เราจึงเผชิญกับปัญหาสุขภาพที่แตกต่างจากคนในสมัยก่อนสูงมาก เพราะอาหารที่เรากินมันต่างกัน คนสมัยก่อน เราจะกินอาหารที่เรารู้จัก เราใช้ชื่อมันตามที่เรารู้จัก เช่นเรียกว่าข้าว ข้าวโพด อ้อย น้ำตาล น้ำตาลอ้อย น้ำตาลโตนด น้ำผึ้ง กล้วย มะละกอ เราเรียกชื่อมันเป็นแบบนั้น แต่วันนี้มันเป็นชื่อที่เราไม่รู้จัก นี่คือสิ่งที่เราไม่ค่อยได้ให้ความสนใจว่าเรากำลังกินอะไร เรามั่นใจในระบบที่มีว่ามันปลอดภัย ระบบตรวจสอบของรัฐบาลที่บอกว่าปลอดภัยกินได้ เราเชื่อมั่นในตรงนั้น ในขณะเดียวกัน เราก็ถูกบีบคั้นด้วยวิถีชีวิตที่เคร่งเครียด วิ่งวุ่น ซับซ้อนตลอดเวลา เราไม่มีเวลาทำอาหารกิน นี่คือความอับจนของคนในยุคปัจจุบัน เราต้องกินสิ่งที่ไม่ใช่อาหารมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น และเราต้องจ่ายเงินมากขึ้นมากขึ้น กับสิ่งที่เราไม่ได้ต้องการมากขึ้นมากขึ้น น่าเศร้า ผมคิดว่าเราน่าจะหาระบบใหม่ สร้างระบบใหม่ที่เราสามารถที่จะออกแบบอาหารของเราเองได้ ผมคิดว่าเราจะต้องสร้างระบบอาหารของเราเอง ต้องสร้างวิถีชีวิตของเราใหม่ ออกแบบชีวิตของเราใหม่ ให้มันมีโอกาสที่จะเลือกกินสิ่งที่เราอยากกินได้ ได้กินอาหารที่ร่างกายเราต้องการจริงๆ ไม่ได้กินสิ่งที่ร่างกายไม่ต้องการ กินแต่ของปลอม เราไม่อยากกินของปลอม รสชาติปลอม กลิ่นปลอม สีปลอม นั่นคือสิ่งที่เรากินแต่จ่ายราคาแพงมาก นี่คือความไม่เป็นธรรมที่มีอยู่ในสังคมมันทำให้เราเกิดปัญหาสุขภาพมากมาย โรคอ้วน คือเรื่องใหญ่มากเด็กตัวเล็กๆพ่อแม่ผอมทุกคนแต่เด็กตัวเล็กๆเนี่ยมันกินอาหาร แปรรูปมากๆอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นจนเดินแทบไม่ได้ แล้วเราก็ไปโทษว่าเด็กไม่มีวินัยไปโทษพ่อแม่ว่าให้เด็กกินแบบนี้ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ความผิดของพ่อแม่ไม่ใช่ความผิดของเด็กมันเป็นปัญหาของผู้ผลิตอาหารที่ต้องการที่จะสร้างอาหาร ที่สร้างกำไรมากที่สุด ถ้ากำไรมากอาหารจะคุณค่าน้อยลงเพราะกำไรกับคุณค่ามันจะสวนทางกัน อะไรถูกๆทั้งหลายเนี่ย นั่นแหละคือสิ่งที่น่ากลัวเพราะ ถูกมากเพื่อที่จะขายมากเพื่อที่จะเอากำไรมากดังนั้นการทำให้มันถูกมากเพื่อที่ได้ขายมากเนี่ยต้องลดคุณภาพลง จะเอาน้ำส้มจากผลส้มจริงๆมาขายเนี่ย มันต้องแพง แต่ว่าถ้าเอาน้ำไปผสมสีผสมกลิ่นสังกลิ่นน้ำส้มผสมน้ำตาลฟรุกโตสคอร์นซีรัปเข้าไป ใส่สีสังเคราะห์ใส่กลิ่นสังเคราะห์เข้าไปก็เอาไปขายอันละห้าบาทหกบาทได้ แต่มันไม่มีอะไรที่เป็นน้ำส้ม มันราคาถูกจริงแต่ร่างกายไม่ได้ต้องการ เรารู้สึกว่ามันถูกแต่จริงๆแล้วมันแพง เพราะเราซื้อสิ่งที่เราไม่ต้องการมากิน และมันก็ทำให้เกิดปัญหาสุขภาพที่เราจะต้องจ่ายแพงกว่าเดิมหลายเท่า ลูกหลานเราต้องอ้วนขึ้นต้องมีโรคภัยไข้เจ็บมากขึ้น มันจำเป็นที่จะต้องคิดถึงเรื่องนี้มากขึ้นในยุคปัจจุบัน ไม่งั้นมันไม่คุ้มค่าที่เราจะทำงานหนักเพื่อซื้อสิ่งที่ไม่ใช่อาหารมากินแล้วก็ทำให้ร่างกายเรามีปัญหามีสุขภาพ โดยเฉพาะลูกหลานของเราที่กำลังเติบโตมาวันนี้ เราไม่อยากให้เขามีสุขภาพที่ย่ำแย่ทรุดโทรมเราไม่อยากให้เขาอ้วนเกินความจำเป็นในขณะที่เขายังตัวเล็กอยู่ ดังนั้น มันเป็นโจทย์ ที่ คนรุ่นเราจะต้องกลับมาคิดร่วมกันว่าเราจะหาทางออกยังไงตรงนี้ อันนี้คือสิ่งที่พวกเราคิด แล้วก็อยากจะชวนคนอื่นๆคิด และก็พวกเราก็พยายามที่จะทำโดยการที่จะ สร้างกลุ่มเกษตรอินทรีย์ที่ปลูกพืชผักแบบดีๆแล้วก็ส่งเสริมให้คนเอาผักเหล่านี้มาทำเป็นอาหารที่ดีแปรรูปแบบไม่ซับซ้อนมากแปรรูปแบบง่ายๆไม่ต้องเอาสิ่งที่ ไม่ใช่อาหารเติมเข้าไป เราอยากให้อาหารเป็นอาหารล้วนๆเราก็เลยรวมกันเพื่อที่จะ ทำ อาหารที่ดีสร้างอาหารที่ดีเพื่อพวกเราเองและเพื่อคนทุกๆคนอันนี้ก็เป็นที่มาของการที่เราจะเริ่ม บริษัทเมล็ดพันธุ์สาธารณะวิสาหกิจเพื่อสังคมแบบไม่ปันผลกำไร เราเริ่มแล้วและเราก็กำลังส่งเสริมให้ชาวบ้าน ปลูกผลิตอาหาร ที่ไม่มีสิ่งที่ไม่ใช่อาหารปนเปื้อนเข้าไป และเราก็จะเริ่มมีการขายออนไลน์ด้วยตอนนี้ก็กำลังจะเปิดตลาดจะเปิดร้านอาหาร ที่ อาสาชาวนามหานครที่หนองจอกมินบุรี เราหาที่ ในเมืองไม่ได้เราก็เลยต้องหาที่นอกเมืองเพื่อที่จะ เป็นที่ ให้ความรู้กับผู้คนเรื่องอาหาร เราอยากให้คนได้มาชิมอาหารที่เป็นธรรมชาติแท้ๆว่ามันต่างกันยังไง เขาบอกว่าถ้าไม่ใส่ผงชูรสมันไม่อร่อยแต่เราอยากให้ชิมดูว่ามันต่างกันไหม นี่คือสิ่งที่พวกเรากำลังพยายามทำเราอยากจะเห็นคนลุกขึ้นมาทำแบบนี้มากขึ้นมากขึ้นซึ่งตอนนี้เราก็เห็นกลุ่ม slow food กลุ่ม คนที่มาทำร้านอาหารในแนวนี้มากขึ้นมากขึ้นนี่คือความ ภาคภูมิใจของคนไทยที่มีคนไทยคิดเรื่องนี้มากขึ้นมากขึ้นในปัจจุบัน เรามั่นใจว่าการทำสิ่งที่ดีเนี่ย มันจะต้องดีต่อไปเรื่อยๆ ฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนพวกเราทุกคนใครอยากปลูกพืชทำสวนเลี้ยงสัตว์ อยากให้ทำ ในแนวทางที่มันยั่งยืนมันไม่ต้องใช้เคมีมากทำอาหารให้เป็นอาหารจริงๆใครจะเปิดร้านอาหารอยากทำธุรกิจอาหารก็อยากจะให้ใช้วัตถุดิบที่เป็นอาหารดีๆจริงๆเพื่อที่จะสร้างอาหารดีๆจริงๆ ผมคิดว่า กำไรก็เป็นสิ่งที่จำเป็นที่เราจะต้องมีแต่กำไรจะต้องถูกต้องและเป็นธรรมกับทุกๆคนนี่คือสิ่งที่ผมคิดว่า มันถึงเวลาที่เราจะต้องกลับมาคิดทบทวนอาหารที่เรากินมากขึ้นว่าวันนี้เรากำลังกินอะไรอ่านฉลากมากขึ้นว่าในฉลากที่ ติดอยู่ข้างแพคเกจจิ้ง อาหารที่เราซื้อมาเนี่ย เรารู้จักมันไหม วัตถุดิบที่เขาใช้น่ะเรารู้จักมันกี่อย่าง ถ้าเราไม่รู้จักมันเนี่ย ผมคิดว่าเราก็ไม่ควรกินนะเพราะสุขภาพสำคัญสูงสุดในชีวิตเรา การกินสิ่งที่เราไม่รู้จักคือความเสี่ยงสูงสุด ดังนั้น มันจึงจำเป็นที่ เราจะต้องให้ความสนใจให้ความสำคัญกับสุขภาพเพราะมันคือสิ่งสำคัญอันดับหนึ่งในชีวิตของเรา